สวัสดีครับดอเดี่ยว Channel นะครับ ก็คลิปนี้พี่เดี่ยวก็จะขอบคุณทุกคำอวยพรวันเกิดพี่เดี่ยวเมื่อวานนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือว่าข้างนอกอวยพรแบบเจอกันข้างนอก หรือไม่ก็ใน YouTube เป็นบางส่วนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่อวยพรวันเกิดให้พี่เดี่ยวในปีปีนี้ ปีนี้พี่เดี่ยวก็อายุห้าสิบ <laughs> ไม่ใช่ห้าสิบ ยี่สิบห้าปีเต็มแล้วนะครับห้าสิบอะไรแก่ขนาดนั้น ก็พี่เดี่ยวก็อยากจะขอส่งคำอวยพรที่ทุกคนอวยพรให้พี่เดี่ยวกลับคืนไปให้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่มาอวยพรวันเกิดพี่เดี่ยวในปีนี้ จงมีแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกอย่าง เฮงเฮงรวยรวย ขอให้ถูกหวยทุกงวด แล้วก็ขอให้สวยหล่อทุกทุกคนเลยนะครับ สวยวันสวยคืนหล่อวันหล่อคืนนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็ฝนตก ฝนเริ่มปล่อยๆนะครับ ก็อายุ ยี่สิบห้า ปีแล้ว แต่แต่ก็มีคนบอกว่าหน้าพี่เดี่ยวเด็กนะครับ ก็ไม่เชิงกับหน้าเด็กหรอก แต่ก็ไม่รู้มั้ง อยู่กับเด็กเยอะไปเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ก็โอเคงั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่อวยพรวันเกิดพี่เดี่ยวในปีนี้อีกครั้งนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย